เป็นที่รักของทุกคนในกองถ่าย แอะ ยกเว้นวันนี้
ยาย่าฆ่าเป็ด
ฆ่าพี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟฆ่าเป็ดค่ะย่าไม่ได้ฆ่าค่ะพี่ก๊อฟฆ่าแล้วก็มาป้ายขี้ ป้ายอ่ะฮะความผิดพี่บัมเอาน้ำเย็นไหมคะ
ไป ฆาตกร
เธอจะไปไหนเธอก็ไป ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ไปกับกูด้วย
อย่าสนใจนะคะคือวันนี้มันร้อนค่ะทุกคนเลยแบบ
ไปไหนแกจะไปไหน
ก็ไปด้วยกันนั่นแหละ ไม่มีใครรักหนูเลย
กูเห็นคนนั้นไปคนนี้กลับ
เพราะว่ามันร้อนค่ะจริงๆเขารักหนูมากๆเลยค่ะ
แป๊บเดียว
ใช่ไหมคะพี่
รู้นะว่าแต่
ไป เนียนไหน
อย่ามาแตะต้องตัว
ก็ได้
พี่เขามีน้องใหม่แล้วยาย่า
หนู number one ของพี่บัมค่ะ message to น้องน้องจิรายุ number one you number 10 ไปหาพี่หนู
อย่าร้อนนะ ถ้าเป็ดไม่พอครับ
หนูก็นึกว่าหนูจะมีพวกอยู่แถวนี้ พี่ปออยู่ไหนอะ
อย่าเข้าไปนั่งใกล้ๆเดี๋ยวก็กลายเป็นหมาหัวเน่าไปด้วย
ในเรื่อง
หยิบมา
โธ่ เจละสงสารจับใจ
ใครๆก็ไม่รัก เขาใครๆทุกคนเขาเบื่อหน่าย เธอเองยังไม่รักไม่เคยจะปลอบใจ ไม่รู้จะทำยังไง
คุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งโมโหโกรธาบรรดาทีมงานที่ไม่รักญาญ่าเพราะสิ่งที่ทำไปทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่การหยอกน้องเพื่อจะเซอร์ไพรส์วันเกิดในที่สุด
ขอให้น้องญาญ่า ดังอยู่แล้วดังขึ้นไปอีก
ให้เป็นเด็กดีนะคะขอให้เป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไปแล้วเป็นที่รักของทุกคนตลอดไปแบบนี้ค่ะ
แอะ เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ดูอลังการมาก แต่ว่าหน้าตาของเค้กเนี่ยสิ
อันนี้
บอกเลยว่าของ
อันนี้ของพี่อันนี้ของพี่
อันนี้สิ่งที่เรียกว่าขนม
อันนี้ของป้าแจ๋ว
ป้าแจ๋ว
คือจริงๆถ้าเราไม่มีความรักและเมตตาต่อยาย่ามากอ่ะเราบอกว่าเราไม่กินเราบอกว่าเราไม่กิน
เมื่อวานเนี่ยอยู่แถวประตูน้ำแต่ว่านี่ไปทำที่เมกะบางนา เนี่ยร้านอยู่ที่นู่น
ซื้อแถวประตูน้ำได้สวยกว่า
จริงๆ
ถามจริงๆเถอะค่ะ มันเรียกว่าเค้กได้จริงๆใช่ไหมคะคุณพี่ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ญาญ่านั้น แต่เมื่อได้เค้กและคำอวยพรจากทุกคนแล้วญาญ่าก็
โอเคยัง พี่บัมของหนู พี่ยาของพี่
เอ๊ะญาญ่าคะ แบบนี้ใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่ามีความสุข จนขาดสติ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า
ญาญ่ามีความสุขแฟนคลับก็มีความสุขด้วย
เต็มอิ่มเลยนะครับทั้งตอนกับญาญ่านะครับจาก ญาญ่าไปเรื่องของเก้งกวางกันบ้างนะครับในเก็บตกวันนี้เป็นเก้งกวางทั้งในประเทศและต่างประเทศครับเก็บตกครับ